สวัสดีครับ วันนี้ มาแบ่งกัน ชมนะครับ แบ่งกันชมนะครับ อันนี้ถ้าทุกท่านเห็นก็จะรู้ว่า พระองค์นี้นะครับ เป็น เป็นพระอะไรนะครับ เดี๋ยวผม ผมค่อยมาเฉลยนะครับ ครับ นี่จะเป็น องค์ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ครับ อันนี้ ก็มาชมด้านหลังนะครับ ครับ อันนี้เป็นร้อยปีสมเด็จพระพุทธจารย์ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ ครับ ด้านหน้าขององค์นะครับ นี้จะเป็น สมเด็จร้อยปีนะครับ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ ตัวด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ครับ ด้านบน ครับ ด้านล่างนะครับ อันนี้แบ่งรับชมกันทุกมุมนะครับ พระสมเด็จองค์นี้ได้มาประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ครับ จะเป็นองค์ที่สวยนะครับ ก็เมื่อสักครู่ที่ ได้ถ่ายให้ชมตอนแรกนั้นจะเป็นมวลสารนะครับ ในองค์พระนะครับ ขอโทษนะครับ พอดี เครื่องโชว์แบตหมดแบตเตอรี่ต่ำนะครับ ครับ ครับ นี่เก็บองค์พระนิดนึงครับ ครับ อันนี้แบ่งกันรับชมนะครับ ด้านหน้าก็จะเขียนกันว่า สมเด็จร้อยปีวัดสุทัศน์วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ ก็ยังอยู่ในกล่องอยู่นะครับ เป็นพระสมเด็จร้อยปี ก็มาแบ่งกันรับชมวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ